มีแต่เรื่อง วันนี้เจเจเลือกหนังที่ได้คะแนนรีวิวว่าดีเยี่ยมถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเว็บ Rotten Tomatoes มาแนะนำให้พวกเธอไปดูกันจ้า หนังแนวเขย่าขวัญนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคริส หนุ่มอเมริกันผิวสี ที่เดินทางไปเยี่ยมบ้านของโรส แฟนสาวของเขาในวันหยุดสุดสัปดาห์ พอมาถึงคริสเขาก็รู้สึกแปลกๆไงว่าครอบครัวเนี้ยเอาใจใส่ดูแลเขามากเกินไป แล้วแถมยังเปิดใจรับหนุ่มต่างสีผิวอย่างเขาอีกด้วย และบรรยากาศโดยรวมก็ยังดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ ยิ่งเวลาผ่านไปคริสก็ยิ่งต้องเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน
Rose, we gotta go.
แล้วก็ติดอยู่ในกับดักของเหตุผลแท้จริงที่น่าขนลุก
Rose, please.
ทั้งสถานการณ์และท่าทีที่ไม่น่าไว้วางใจของสาวใช้เอ่ย
Georgina and Walter
คนสวนเอ่ย
and they die.
แถมยังบรรดาญาติชาวผิวขาวที่เดินทางมาเยี่ยมสังสรรค์อีกด้วย ไปร่วมลุ้นและหาคำตอบด้วยกันนะจ๊ะว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นใน Get Out วันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลา สองทุ่มทางช่อง True Film หนึ่ง ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง วันนี้เจเจไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย
How do you feel now?